สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวป.ปลาจะลืมเนาะเออแล้วก็ เอฟ ซี ถามกันมาบ่อยเหลือเกินนะฮะ สำหรับว่าส่งรูปไปทางไหนเออส่งเหรียญไปประเมินราคากันทางไหนเอา เอฟ ซี ฮะก่อนที่ จะเข้าสู่รายการป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะฮะนี่เลย เอฟ ซี จ๋านะฮะเห็น ไอ ดี ไลน์ นี่ไหมฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ตรงนี้แหละ เอฟ ซี ฮะสำหรับที่ นักสะสมท่านใดถามมานะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จแล้วทักสติกเกอร์ไปหาแอดมินช่องของป.ปลา นะไปที่ฝ่ายซื้อขายเลยไลน์นี้จะไปที่ฝ่ายซื้อขายเลยนะฮะเออถ่ายรูปเหรียญของท่านให้ชัดเจนทั้งด้านหน้าด้านหลังประมาณคร่าวๆนะฮะเออ แล้วก็ส่งไปที่ ไอ ดี ไลน์ ถึงแอดมิน นะเออส่งไปประเมินราคากันนะอ่ะก็ส่งเหรียญของท่านไปทาง ไอ ดี ไลน์ นี่แหละเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ กันก่อนนะฮะนะเดี๋ยวใครดูไม่ทันอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเลยคลิปกลับไปดูต้นคลิปนะฮะ นะสำหรับ ไอ ดี ไลน์ เนาะเออประมาณนี้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ กันซะหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านไปตรวจสอบประเมินราคากันโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวปาจะเอารูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อวางไว้นะฮะเราจะเข้าสู่ ช่วงป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกัน เอฟ เสียพอดีป.ปลาได้กล่องเหรียญนะฮะอืมส่งถึงบ้านช่องอ่าช่องของป.ปลาบ้านของป.ปลานะฮะก็เป็น นักสะสมท่านหนึ่งนะฮะจากกรุงเทพมหานคร เออประมาณนี้ สวัสดีครับคุณรัตนาเจ้าของกล่อง นะก็เป็น เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานครนะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณรัตนานะส่งเหรียญอะไรมาแบ่งปันส่งเหรียญอะไรมาขายกับทางช่องของป่าเนาะเออป.ปลาจะเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปนะฮะเออประมาณนี้แหละเออก็ เอฟ ซี ฮะมีนักสะสมถามกันมาว่าทำไมต้องทำสมาชิกทำไมต้องทำใบประกัน เอฟ ซี ฮะไม่ใช่ของไม่ใช่ช่องของป.ปลาแล้วนะฮะเออไปดูที่ไหนมากันเอ่ยนะฮะช่องของป.ปลาไม่เคยทำใบประกัน นะเออไม่เรียกเก็บเงินไม่ทำใบประกันไม่เรียกเก็บเงินนะอืมข่าวข่าวนี้นานเหลือเกิน เอฟ ซี คำว่าทำใบประกันนี่เนาะ สงสัยก็จะโดนหลอกกันบ่อยๆนะโดนหลอกกันบ่อยๆหลอกให้ทำใบประกันกันบ่อยๆทำไมถึงต้องโดนหลอกกันบ่อยๆ เอฟ ซี ฮะทำไมต้องทำใบประกัน นะเพราะว่าช่องที่เขาให้ทำใบประกันนั้น เอฟ ซี เขาเรียกเก็บเงินเรา นะเขาเรียกเก็บเงินเรา นะทำไมต้องเรียกเก็บเงินเราได้ก่อน เพราะว่าเขาหยิบเหรียญไหนมานะเขาก็ทำราคาแพงไงล่ะเราก็อยากขายเขาไง นะหยิบเหรียญอะไรมาก็เป็นราคาหลักหมื่นหลักแสนสมมติ ก็ย้อนเราอยากได้เงินเขาไง เอฟ ซี นะอยากได้เงินราคาแพงทั้งทั้งที่เหรียญนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเลยนะฮะแล้วเราจะโทษใครได้เอ่ยป.ปลาพูดงี้นึกออกไหมฮะเราจะโทษใครได้เอ่ย นะก็ต้องดูที่ตัวเราก่อน นะเวลาช่องจริงๆช่องพี่ช่องน้องปอปาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดไหนๆนะช่องจริงๆเนี่ยเขาก็รับซื้อพอพอเขาให้ราคาไม่สูงเนี่ยอืมเราก็บอกว่าเขากดราคา นะทั้งที่ก็บอกว่าเหรียญหาง่ายนะเหรียญนี้หาง่ายซื้อเกินหน้าเหรียญสองบาทสามบาทนะเราก็ยังไงเดี๋ยวก็คิดว่าเขารับซื้อเราราคาถูกจังราคาถูกจังตรงนี้แหละเสียคำว่าราคาถูกจังนี่นะฮะส่งผลให้มิจฉาชีพฮะ นะ ก็เลยมีมันสมองว่างั้นก็ทำรายการของทำใบประกันดีกว่าไหม นี่แหละนะฮะเพราะว่าเราไม่กล้าขายเหรียญ ขายเหรียญหาพบเจอได้ง่ายราคาตามความเป็นจริงก็คือราคาไม่แพงเกินหน้าเหรียญนักนะเราไม่ยอมรับตรงนี้ นะ เราไม่ยอมรับก็เลยไปเห็นช่องอ่ามิจฉาชีพไงเขาหลอกให้ทำใบประกันให้โอนเงินให้เขานะเราก็อยากได้เงินเขาไง เอฟ ซี หลักๆเราก็อยากได้เงินเขาไงอยากได้เหรียญละราคาแพงๆ เออเขาบอกมันทางโทรศัพท์ว่ารับซื้อเหรียญละเท่านั้นเท่านี้อย่าไปขายใครนะเดี๋ยวผมนี้ผมพรุ่งนี้ผมไปถึงเดี๋ยวหนูไปถึงอะไรประมาณเนี้ยเราก็อืมแรกๆก็ชอบใช่ไหมนะเพราะเหรียญราคาต้องหลายพันหลายแสนเนี่ย นะก็ต้องไปสำรวจที่ตัวเราด้วยเนาะเออประมาณนั้น อ่ะเราเข้าเรื่องกันเถอะนะฮะก็ลองสังเกตดูนะฮะเวลาปาปายกเหรียญมารับซื้อเกินนะเหรียญสองบาทสามบาทเนี่ยปาปาไม่อายเห็นไหม แล้วคนที่ส่งเหรียญมาเขาก็เลยไม่ต้องโดนหลอก นะฮะแล้วเขาเลยไม่ต้องโดนหลอกเขารู้เขาศึกษาเขาดูเขาเข้าใจเขาทำใจ นะฮะ ส่งเหรียญราคาไม่แพงราคาที่ไม่แพงเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะนะฮะเออเขารู้แล้วไงเขาก็ยอม นะก็ซื้อขายกันตามประเพณีของความเป็นจริงประเพณีของการไม่หลอกลวงประมาณนี้แหละนะฮะ นะก็ไปคิดเอาแล้วกัน เอฟ ซี พูดพูดไปมากกว่านี้ เอฟ ซี ก็จะโกรธปะปาอีกนะฉะนั้นก็ยังไงดี ยังไงดี เอฟ ซี ไปคิดเอาด้วยเนาะไปคิดเอาด้วยมาเรามาดูเหรียญชิ้นแรกกันได้มากี่ชิ้นเนี่ยนะจากกรุงเทพมหานคร ก็หลักๆจะไม่ที่ปะปาขึ้นปกคลิปไปดึงออกก่อนฮะปะปาขึ้นปกคลิปไปก็บอกรับซื้อจริงฮะรับซื้อสูงสุดดีกว่ารับซื้อสูงสุดเหรียญละห้าร้อยบาท มาดูปีไหนกันก่อนเอ่ยนะมาดูปีที่รับซื้อสูงสุดเหรียญละห้าร้อยบาทนะ เอฟ ซี ก็ต้องอ่าดูกันสักนิดหนึ่งทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งเนาะดูชิ้นไหนเอ่ยมีไหมเนี่ย เอฟ ซี นะก็ส่งมาสามชิ้นใช่ไหมนี่เป็นปีอะไรเนี่ยมีไหมเอ่ยน่าจะมีมั้งเออเจ้านี้ส่งมาไม่ไม่ค่อยพลาดนะฮะ เอฟ ซี ตามที่ปาปาขึ้นปกคลิปไปนะฮะรับซื้อนะฮะสูงสุดก็คือ สภาพดีที่สุดนั่นแหละสำหรับ เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนนะฮะ เอฟ ซี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ นะต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าเป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยนะ ผิวทองเหลืองนี่สาดผิวไฟปุ๊บ ประมาณนั้นโอเคเนาะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยป.ปลารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท สูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทเลยนะ นะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย นะขอที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะเหรียญละห้าร้อยบาท ใครมีติดต่อมานะ ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้เหรียญหนึ่งก็จะเริ่มกันที่เหรียญละห้าสิบบาทเอ้ยหกสิบบาทเอ้ยเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งนะฮะตามสภาพความสวยงามแต่หลักๆนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยนะฮะการตลาดทั่วไปช่องจริงแล้วก็รวมถึงช่องของปานะเขาก็เริ่มต้นเหรียญละห้าสิบบาทนั่นแหละผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะฮะ เออถ้าผ่านการใช้งานแย่จะจัดขอบบินมากๆราคาก็จะสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบประมาณนั้น นะผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาท ผ่านการใช้งานนะเออถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละห้าร้อย สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใครมีติดต่อมานะป.ปลารับซื้อนะฮะเออหลังจากนั้นมาดูปีพศต่อมา ว่าผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูนะ เอฟ ซี นี้จะเป็นสิบบาท เช่นเดียวกันนะสองสีหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญหนึ่งก็ระดับสองร้อย นะไม่ผ่านการใช้งานสาดผิวไฟเลยนะ สาดผิวไฟด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะสองร้อยบาทสองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบนี่แหละป.ปลาเริ่มเริ่มให้นะฮะอืมใครมีก่อนส่งขายก่อนนะเพราะการตลาดเขายังไม่ประกาศปีนี้มีป.ปลาประกาศอยู่คนเดียวช่องเดียวถ้าใครมีระดับแตะผิวไฟเลยป.ปลาให้สองร้อยห้าสิบเลยนะฮะถ้าหากเหรียญเข้ามาแล้วจำนวนตามต้องการเนี่ยป.ปลาก็จะ drop ราคาลงไปอีกฉะนั้นใครดูก่อนส่งขายก่อน นะฮะเออส่งก่อนขายก่อน ไม่ผ่านการใช้งานปีสี่สองฮะเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียว ผิวเดิมผิวไฟแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้ว เอฟ ซี เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเออนี่ก็รับซื้อกันเหรียญละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท นะยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองโอเคเนาะประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี อยากได้เหรียญขายได้ราคาแพงก็ต้อง เป็นเหรียญสภาพดีไม่ผ่านการใช้งานนะเออก็จะราคาสูงกว่าเหรียญผ่านการใช้งานเป็นเรื่องธรรมดานะฮะนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูปีต่อมานะ ปีต่อมา นี่ก็เป็นปีที่นับวันจะเริ่มหายากเหมือนกันนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อ่ะนะฮะ สำหรับใครที่มีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเลย ผิวไฟแชมป์ๆเดิมๆไฟทั้งหน้าหลัง ไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญละสองร้อยบาท ผ่านการใช้งานแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาท ตามสภาพเนาะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะฮะนะเออที่ปาปาบอกไปว่าผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานสามปีพศฮะปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สูงสุดห้าร้อยบาทปีสี่สองอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะปีสี่สองสูงสุดไม่ผ่านการใช้งานก็ประมาณสองร้อยห้าสิบถ้าปีสามสี่สูงสุด เหรียญละสองร้อยไม่ผ่านการใช้งาน ผิวไฟโอเคปะป่าให้จริงๆราคาตามนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะเออถ้าผ่านการใช้งานราคาก็ drop ไปตามที่ปาบอกไปเนาะอ่ะวางกันไว้ก่อน หลังจากนั้นเอฟเสียก็ มีเหรียญมากันนั่งเอ่ยอันนี้จะเป็นเหรียญสองบาทนะฮะเป็นเหรียญสองบาทอืม เหรียญสองบาทที่ลึกใครมีติดต่อมานะฮะเออปะปารับซื้อทุกวาระเลยไม่ผ่านการใช้งาน นะย้ำเสมอว่าเหรียญที่ลึกนะราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเอง นะอย่างสองบาทที่ก็เกินหน้าเหรียญสองบาทสามบาทอะไรประมาณนี้แหละเออบางวาระก็อาจจะได้ยังไงดีไปคุยกับแอดมินนะแต่ว่าอยู่ที่สองสามบาท นะฮะสำหรับสองบาทที่ลึกเนาะเอออาจจะถึงสามบาทสี่บาทไม่สวยแชมป์อันนี้ต้องไปคุยกับแอดมินเอานะฮะนะแต่ว่าซื้อไหมซื้อจริงฮะสองบาทที่ลึก โอเคเนาะ อ่ะ ก็ยังไงดีถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ ราคาดีนิดนึงโอเคเนาะถ้าผ่านการใช้งานราคาแย่มากเลยนะฮะเพราะก็ยังหาพบเจอได้ง่ายก็ยังไงดี ไปคุยกับแอดมินเอานะ นะส่งรูปเหรียญของท่านไปคุยกับแอดมินเอาหลังจากนั้นนี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นคล้ายๆหนึ่งบาทอ๋อ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ดูสุดท้ายอันนี้เป็นอะไรกันนี่ อันนี้เป็นเหรียญอะไรกันนี่เอามาดูสิ นะฮะนี่คือโอ้มาสงสัยจะวาระเดียวเลยมั้งเนี่ย ครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทสีเดียวที่ลึกนะฮะ สิบบาทสีเดียวที่ลึกอ่ะประมาณนี้วาระนี้อ่ะได้กันมาหลายเหรียญนะฮะได้กันมาหลายเหรียญเออก็อะไรเอ่ยเนี่ยอ่าเหรียญ สถิตอ่าใช่ไหมเอ่ย ประมาณนี้ เอฟ ซี โอ ปาก็จำไม่ค่อยได้นะฮะเออประมาณนี้ โอเคเนาะ ศิราชสมบัติ เป็นสองเท่ารัชกาลที่สี่มั้งอันเนี้ยน่าจะใช่ นะเออนะ ประมาณนี้แหละ โอ้ปะจำไม่ค่อยได้เหรียญที่ลึกเนี่ยมากมายเหลือเกิน จะจำได้แต่วาระเด็ดๆประมาณนั้นแหละนะถ้าวาระลายๆอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นะเออใครมี เอฟ ซี สิบบาทพูดถึงเลยเนาะใครมีสิบบาทสีเดียวที่ลึกนะสี่สิบเจ็ดวาระครบชุดเขาเนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะปะปารับซื้อทุกวาระเลย นะราคาล่ะราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากนะฮะอย่างสิบบาทเนี่ย สภาพแชมป์ๆใช่ไหมเอ่ยก็น่าจะรับกันได้ประมาณเหรียญละสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดบาท ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะโอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมาทุกวาระเลยนะทุกวาระเลยปะปารับซื้อทั้งหมดเลย แล้วเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าเนาะวันนี้ปะปาจะเสียงเหนื่อยๆ เอฟ ซี ครับปะปาเปิดเทปตัวเนี้ย คิดว่าเปิดกล่องกันรัวๆแล้วก็งานอื่นด้วยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาค่อนข้างดึกเลยนะปะปาต้องทำงานอยู่เสียงปะปาจะฟังแล้วเหนื่อยๆใช่ไหมเอ่ยครับปะปาเริ่มง่วงแล้วล่ะ เอฟ ซี แต่ด้วยหน้าที่เนาะเพราะปายังไม่มีผู้ช่วยนะส่วนใหญ่ก็จะทำงานเองนะฮะเออยังไม่มีเด็กเข้ามาช่วยปาเนี่ยนะเรายังเป็นช่องเล็กๆอยู่เนาะเออก็ ค่อนข้างจะต้องลุยงานกันค่อนข้างจะลุยเองซะค่อนข้างเป็นส่วนใหญ่ช่วงนี้งานมาเยอะกว่าเก่าด้วยกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะการทำงาน เอฟ ซี ฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใครมีติดต่อมานะฮะใครมีติดต่อมา ทั้งสภาพผ่านการใช้งานแล้วและไม่ผ่านการใช้งานฮะ ผ่านการใช้งานแล้วราคาณปัจจุบันก็น่าจะเริ่มต้นกันที่เหรียญละสิบกว่าบาท จะสิบเท่าไหร่เท่านั้นเองนะราคาทั่วไปท้องตลาด ก็อย่างปาเนี่ยรับซื้อประมาณเหรียญละถ้าผ่านการใช้งานก็ให้ประมาณ ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์แล้วก็เหรียญละสิบเจ็ด สิบแปดบาทสิบหก สิบเจ็ดอย่างนี้แหละแต่เขารับซื้อตอนนี้รู้สึกว่าจะจะประมาณสิบห้า สิบหกได้มั้งท้องตลาด นะประมาณประมาณเขาน่าจะขึ้นราคาแล้วอย่างปาก็ไม่มั่นใจเอาง่ายเอาช่องเราดีกว่าเนาะ นะผ่านการใช้งานแล้วนะถ้าหากสมบูรณ์อยู่เนี่ยปาปาก็ให้เหรียญละสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดบาทก่อนนะเมื่อก่อนยี่สิบแหละแต่ว่าราคาเขาล่วงลง นะอืมแต่ถ้าใครส่งมาสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์ธรรมดาเนี่ย ครบร้อยเหรียญต่อท่านนะปาปาให้เหรียญละยี่สิบบาท นะครบร้อยเหรียญนะท่านเดียวส่งมาพร้อมกันนะถ้าร้อยเหรียญนะปาปาให้เหรียญละยี่สิบบาทแต่ถ้าไม่ถึงร้อยเหรียญฮะราคาจะไปที่ปกติธรรมดา เออสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็ว่ากันไปไปคุยกับแอดมินเอานะเดี๋ยวแอดมินจะตรวจสอบสภาพเหรียญให้ อืมใครมีติดต่อไปนะฮะหนึ่งบาทพญาครุฑ โอเคเนาะคลิปนี้ปะปามาเปิดกล่องค่อนข้างจะดึกนะซุ้มเสียงก็อาจจะแหบแห้งเพราะก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์สดปะปามาขายเหรียญด้วยก็น่าจะ สามสี่ กับสี่ชั่วโมง นะฮะก็ซุ้มเสียงก็อาจจะแย่ลงแล้วก็ช่วงนี้ดึกแล้วด้วยง่วงนอนนะฮะก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะฮะใครมีเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑต้องการติดต่อส่งขายปะปารับซื้อนะแล้วก็เหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันสามสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดปะปารับซื้อทั้งหมดสองบาทที่ลึกด้วยปะปาก็รับซื้อทั้งหมดทุกวาระไม่ผ่านใช้ถ้าผ่านใช้จริงๆไปคุยกับแอดมินเอานะฮะอืมแล้วก็สิบบาทสีเดียวที่ลึกนะฮะปะปาก็รับซื้อทุกวาระเลย ไม่ผ่านการใช้ถ้าผ่านการใช้แล้วลองไปคุยกับแอดมินเอานะฮะเขาจะรับได้แค่ไหนหรือเขาจะยังไม่รับอะไรยังไงนะรายละเอียดก็ต้องไปคุยกับเขาเนาะเอาละจบฮะวันนี้ปะปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็ได้เหรียญค่อนข้าง ดีพอสมควรประมาณนี้แหละ ตรงนี้รับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะอืมรับซื้อทั้งหมดเลยนะ ก็ต้องบอกกันแล้วว่าเหรียญปกติธรรมดาตรงนี้นะราคายังไม่แพง ก็ราคาตามท้องตลาด นะแต่เราไปเจอช่องพี่ช่องน้องถ้าเกิดว่าช่องจริงๆดูว่าเขาเป็นช่องจริงๆซะก่อนนะฮะ ถ้าเขารับซื้อเหรียญไหนปีไหนที่เขาทำราคาแพงๆไว้ก็ไปดูคลิปช่วยเขาด้วย นะฮะเพราะอาจจะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะพระเศียรตรงพระเศียรขวางอะไรก็ว่ากันไป นะฮะอืมนะดูช่องไหนก็ดูคลิปเขาให้จบนะฮะแล้วก็คุยกับเขานะเขาจะได้เหตุผลเราว่าอ๋อถ้าเหรียญปกติธรรมดาซื้อไม่แพงนะที่ขึ้นหน้าปกคลิปไปเลยไปเนี่ยเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะเราต้องไปฟังเขาด้วยไปคุยกับเขานะฮะนะเราไม่ไป ไปดูแค่ภาพนิ่งของเขาปกคลิปของเขานะฮะเข้าไปดูในเนื้อหาสาระด้วยเหมือน เอฟ ซี ดูเนื้อหาสาระในช่องของป่านะฮะถ้าเราดูทั่วถึงแล้วเนี่ย เราจะไม่โดนช่องมิจฉาชีพหลอก หลอกให้ทำใบประกันอะไรประมาณนี้แหละเสียเงินค่าใบประกันเออ นะ เอฟ ซี ฮะอย่าหลง นะอย่าโลภเหรียญผลิตมากหาง่ายในราคาเหรียญละแสนเหรียญละห้าหมื่น นะประเดี๋ยวเราจะเสียเงินฟรีเราต้องโอนเงินให้เขาก่อนด้วยอะไรด้วยโอนแล้วเขาก็ปิดเบอร์เราหนีบล็อกเราเลยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ โอเคเนาะ ตอนนี้ช่องหลักๆเขาจะรับซื้อราคาถูกเดี๋ยว เอฟ ซี จะมีการปรับเปลี่ยนกันจริงๆวงการนะฮะนะเดี๋ยวเหรียญราคาแพงๆเนี่ยแต่เขาไม่มีช่องนะเออแต่เขาไม่มีช่องให้เราเห็นนะ นั่นแหละเดี๋ยวตรงเนี้ย เอฟ ซี ก็จะเบื่อไปเองเพราะโดนหลอกกันบ่อยหลังจากนั้นก็จะไปเหลียวหาช่องที่มีตัวตนจริงๆนะช่องพี่ช่องน้องของปาปานั่นแหละรวมถึงช่องของปาด้วยเอาเหอะเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อเหรียญราคาหลักแสนหลักหมื่นอันนี้ปาปาพูดถึงช่องที่ที่ที่เขาไม่มีคลิปวิดีโอให้ดูนะ ถ้าเขามีคลิปวิดีโอให้ดูนะเขารับซื้อแพงฮะ นะแพงถูกแล้วล่ะเขารับซื้อถูกก็อาจจะเป็นเหรียญขัดเงาเอ่ยปั๊มผิดพลาดเอ่ยอย่างเงี้ยก็ถูกของเขา นะหลักๆปาปาอยากให้ไปดูว่าช่องนั้นเนี่ยมีคลิปวิดีโอกดติดตามแล้วมีคลิปวิดีโอให้ดูไหม เออนะในช่องเขาถ้าเป็นช่องหลักก็จะมีวิดีโอให้ดูโอ้โหในบ้านในเพจของเขาเนี่ยเป็นปึกเป็นแผ่นเลยนะหลายๆคลิปเต็มไปหมด นะถ้าเราดูภาพนิ่งตามแอปโน่นแอปนี้ก็แล้วแต่ นะดูว่าเขามีช่องไหม โอเคเนาะเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะคุณรัตนาจากกรุงเทพมหานครนะโอเคเนาะวันนี้ป่าเสียงเหนื่อยๆนะแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะซื้อจริงให้ เอฟ ซี ฮะนะราคาก็ตามความเป็นจริงประมาณนี้แหละ ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเป็นช่องซื้อและขายเหรียญกระสาบ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ก็ย้ำอีกรอบว่าซื้อจริง จ่ายจริง สวัสดีครับ